เราเปิดพระคัมภีร์ด้วยกันนะคะ ใครเจอแล้วอ่านด้วยกันนะคะ1 2 3จงกลับใจใหม่เพราะว่าแผ่นดินสวรรค์มาใกล้แล้ว คำว่ากลับใจก็มีความหมายว่าเปลี่ยนความคิด ใจกับความคิดก็คือเรื่องเดียวกัน เคยเดินไปทางไหนก็กลับด้าน กลับใจก็คือการเปลี่ยนความคิด วันนี้สิ่งที่เราจะอ่านพระคัมภีร์ด้วยกันหรือว่าที่ฉันจะแบ่งปันเนี่ยอยากให้เรา ใช้ความคิด แล้วก็ดูซิว่ามันไปในทางที่ใช่ของพระเจ้าไหมแล้วเราก็เปลี่ยนความคิด เมื่อเราเปลี่ยนความคิดแผ่นดินสวรรค์เราก็ได้รับเอเมนนะคะ อาณาจักรคืออะไรเราเคยเข้าใจคำนี้หรือเปล่าเวลาที่เราได้ยินคำว่าแผ่นดินสวรรค์ แผ่นดินสวรรค์ไม่ใช่ก้อนของดินที่อยู่บนสวรรค์และเอามาแปะบนโลก และไม่ใช่ สิ่งที่เป็นรูปธรรมพูดอย่างนี้ที่เอามาแปะบนโลกนี้แต่เราเคยได้ยินคำว่า อาณาจักรโรมเข้ามาปกครองไหมคะเคยได้ยินแบบนี้นะในพระคัมภีร์พูดถึงอาณาจักรโรมเข้ามาปกครอง ถามว่าโรมเนี่ยเวลามาปกครองในประเทศยิวหรือว่าในอีกประเทศหนึ่งหรือประเทศต่างๆเนี่ยโรมยิ่งใหญ่มากอาณาจักรของเขาแผ่ออกไป ก็หมายความว่าเขาได้ส่งผู้คนของเขาหรือทหารหรือส่งวัฒนธรรมส่งวิธีการประพฤติของเขาเนี่ยออกไปส่งกฎกติกาของโรมออกไปและอาณาจักรของโรมก็กว้างออก อาณาจักรของโรมก็ขยายออก ดังนั้นจริงๆแล้วคำว่าอาณาจักรก็หมายความว่าไม่ได้หมายความว่าดินของโรมไปแปะที่ดินของประเทศอื่น แต่หมายความว่านิสัยหรือว่าลักษณะวัฒนธรรมเนี่ยถูกขยายออกไปหรือถูกย้ายไปนะคะ จริงๆแล้วใน ถ้าเราลองพูดง่ายๆว่าอย่างเช่นช่วงนี้ เรากำลังฮิตเรื่องเกาหลีกันคนไทยจะฮิตเรื่องวัฒนธรรมของเกาหลีและสิ่งต่างๆการที่วัฒนธรรมของเกาหลีเริ่มเข้ามาในประเทศไทยและคนไทยเริ่มที่จะชอบพูดภาษาเกาหลีอยากจะเรียนภาษาเกาหลีนั่นแหละคือบรรยากาศเดียวกันของการที่อาณาจักรเกาหลีกำลังมาอยู่ในอาณาจักรประเทศไทย และสิ่งที่คนไทยกลัวรัฐบาลไทยกำลังกลัวอะไรกลัวว่าคนไทยจะไม่พูดภาษาไทยอีกเดี๋ยวจะไปพูดภาษาเกาหลีหมด นี่แหละคือบรรยากาศของการที่คนที่อยู่อาณาจักรเดิมรู้สึกว่าอีกอาณาจักรหนึ่งกำลังบุกรุกอยู่ หรือทำไม เราจะเห็นว่า ยิ่งมากกว่านั้นอีกใช่ไหมว่าผู้คนเริ่มจะแต่งเพลงเป็นสไตล์เกาหลี แต่งหน้าแบบเกาหลี ผมทรงเกาหลีจะต้องไปทำตาสองชั้นหน้าตาเหมือนกันหมดทุกคนแบบเกาหลี เพราะว่าอะไรเพราะว่านี่คือบรรยากาศของอาณาจักรเกาหลีกำลังเข้ามาถามว่าดินของเกาหลีเข้ามาหรือเปล่าเปล่าคนเกาหลีบางทียังเข้ามาไม่เยอะเลยใช่ไหม แต่อาณาจักรของเขาเข้ามาได้ความคิดวัฒนธรรมความเชื่อค่านิยม คืออาณาจักร ดิฉันไปที่อินโดนีเซียนะคะแล้วก็คนของอาณาจักรอินโดนีเซีย เขาขายแปรงสีฟันที่นั่นราคาถูกมาก เดี๋ยวแปรงสีฟันที่บ้านเราประมาณ 60-80 บาทนะ เราดิฉันก็ไม่รู้ทำไมถึงต้องเป็นของแพงขนาดนั้น แต่ว่าที่อินโดนีเซียเนี่ยเขาขายสิ่งที่เราขาย60 บาท80 บาทเนี่ยเขาขาย20 บาท แล้วเขายังซื้อ2แถม1ด้วยดิฉันซื้อมาเต็มเลย <laughs> แต่ว่าดิฉันได้เห็นว่าตอนที่ดิฉันขับนั่งรถกลับถามคุณเบนว่าทำไมแปรงดิฉันซื้อแปรงสีฟันเพราะแปรงสีฟันถูก แล้วเขาก็พูดว่าคนอินโดนีเซียเนี่ยจะเปลี่ยนแปรงสีฟันทุกๆสัปดาห์ นึกไม่ออกเลยใช่ไหมคะคนไทยใช้ประมาณสัก3 เดือนแล้วค่อยทิ้ง <laughs> จนบานที่สุดตอนที่จะบานได้แล้วค่อยทิ้งแต่ว่าเขาเปลี่ยนกันทุกสัปดาห์หรืออาจจะน้อยกว่านั้นเพราะงั้นเขาซื้อสิ่งนี้บ่อยมาก แล้วมันก็ได้เห็นว่านี่ไง อาณาจักรของอินโดนีเซียเขาทำกันอย่างเงี้ยคือเขาเปลี่ยนยาสีฟันกันบ่อยๆ เช่นเดียวกันอาณาจักรของพระเจ้าก็มีวัฒนธรรมของพระเจ้า มีค่านิยมของพระเจ้า มีความคิดแบบพระเจ้า แล้วก็ดินของแผ่นดินสวรรค์ไม่จำเป็นจะต้องมาแปะที่ดินของประเทศไทยหรือแปะที่ตัวเรา แต่ว่า ความเป็นอิทธิพลนั่นแหละที่มันจะต้องอยู่ในเรานะคะ เราดูด้วยกันในพระคัมภีร์ใน ลูกาบทที่17ข้อ20นะคะ ลูกา17ข้อ20นะคะเมื่อฟาริสีทูลถามพระองค์ว่าแผ่นดินของพระเจ้าจะมาถึงเมื่อไหร่ พระเยซูบอกว่า แผ่นดินของพระเจ้าจะไม่มาด้วยสิ่งที่สังเกตได้ คือมองไม่เห็น และเขาจะ ดูสิแผ่นดินของพระเจ้าไม่ได้มาด้วยนิมิตที่จะสังเกตได้ ข้อพระคัมภีร์อันนี้ใช้คำว่านิมิตมันก็เลยฟังดูยากหน่อยแต่ความจริงแล้วก็หมายความว่าในสิ่งที่มองเห็นได้นั่นเองนะคะ แต่เขาจะไม่พูดกันว่ามาดูนี่สิไปดูนู่นสิเพราะมันมองไม่เห็นเขาก็จะไม่พูดว่านี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วอย่างนี้นะคะจะไม่พูดอย่างนั้น และเพราะว่านี่แหละแผ่นดินของพระเจ้านั้นอยู่ ท่ามกลางพวกท่าน ทั้งหลายใช่เพราะว่าแผ่นดินของพระเจ้าสังเกตไม่ได้แต่อยู่ในเราแล้ว ฮาเลลูยาไหมคะ ฮาเลลูยานะ ทีนี้ต้องถามว่า เมื่อพระเยซูคริสต์อยู่ในโลกนี้ พระองค์ก็พยายามที่จะสอนเรื่องของอาณาจักรสวรรค์ แล้วก็พระองค์ก็ได้อธิษฐานว่าขอให้อาณาจักรสวรรค์เนี่ยแผ่นดินสวรรค์มาตั้งอยู่ และพระองค์ก็พยายามจะสอนเรื่องเกี่ยวกับอาณาจักรสวรรค์เช่นเมื่อพระองค์ไปกับสาวก พระองค์ก็ หักขนมปัง 5 ก้อนกับปลา2ตัวแล้วก็แจกผู้คนไปและพระเยซูทำสิ่งนี้ถึง2ครั้งครั้งหนึ่งพระเยซูเลี้ยงคน 5,000 คนอีกครั้งหนึ่งพระเยซูเลี้ยงคน 4,000 คนและทุกคนก็อิ่ม และสิ่งนี้ที่พระเยซูทำพระองค์ไม่ได้ทำเพื่อบันเทิงให้สาวกดูเหมือนที่ดิฉันพูดตอนแรกว่าการอัศจรรย์ไม่ได้มีไว้ให้บันเทิงให้ดู แล้วเมื่อสาวกอยู่ในเรือสาวกถามพระเยซูว่าเฮ้ยพระเยซู ลืมเอาขนมปังมาอีกแล้ว สาวกมีครั้งหนึ่งสาวกถามพระเยซูว่า ข้าพระองค์ลืมเอาขนมปังมามีแค่นิดเดียวเองพระเยซูก็พูดว่าไม่เข้าใจเรื่องที่ผ่านมานั้นเลยหรือไง พระเยซูทำอัศจรรย์2ครั้งให้เห็นว่าขนมปัง5ก้อนกับปลา2ตัวก็เพียงพอสำหรับ 5,000 คนและปลานิดหน่อยกับขนมปังอีก7ก้อนก็พอสำหรับคน 4,000 คน และพระองค์ได้ทำให้ดูแล้วเพื่อให้สิ่งนั้นอยู่ในใจของสาวกและอยู่ในใจของเราด้วยว่า ก็ทำสิ่งนั้นสิ ก็ทำแบบนั้นสิ พระเยซูกำลังพยายามที่จะเปลี่ยนความคิดจิตใจของเขาเมื่อพระองค์อยู่ที่แผ่นดินโลกพระองค์เล่าคำอุปมาหลายอันใช่ไหมคะเพื่อจะเปรียบเทียบว่าแผ่นดินสวรรค์เป็นอย่างไรเช่นบอกว่าแผ่นดินสวรรค์เหมือนกับเมล็ดมัสตาร์ดปลูกขึ้นมาแล้วก็งอกออกมาเป็นต้นใหญ่โตก็คือลักษณะของแผ่นดินสวรรค์ และว่าเมื่อพระเยซูคริสต์ไม่ได้อยู่ในโลกนี้แล้ว ใครจะเป็นคนเอาวัฒนธรรมของสวรรค์มา ถ้าพระเยซูอยู่ในโลกนี้พระองค์ก็จะสอนสาวกถึงวัฒนธรรมของสวรรค์ใช่ไหมคะพระองค์ก็จะบอกว่าสวรรค์เป็นแบบนี้นะเป็นแบบนี้สวรรค์วางมือแล้วหายโรคนะ สวรรค์คือความเจริญรุ่งเรืองนะ สวรรค์คือการขับผีได้นะพระเยซูได้สอนและพระเยซูพยายามจะทำให้พระองค์เองเนี่ยเป็นผู้ที่เอาวัฒนธรรมของสวรรค์มาถ่ายทอดคำว่าวัฒนธรรมนี่เป็นคำที่ดีมากนะคะ ในงานที่ไปสัมมนาเขาใช้คำว่า Kingdom Culture ก็คือว่าเป็นการเอาวัฒนธรรมของสวรรค์มาพระเยซูคริสต์เองพระองค์มาจากพระองค์เป็นพระเจ้าแท้และเป็นมนุษย์แท้พระองค์มาจากสวรรค์พระองค์ก็พยายามที่จะสอนเรื่องของอาณาจักรสวรรค์แต่ว่าเมื่อพระเยซูคริสต์จากไปแล้วล่ะใครที่จะมา สร้างวัฒนธรรมให้เราเห็น พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยซูคริสต์บอกว่าพระองค์จะประทานผู้หนึ่งมาให้แก่เราและผู้นั้น จะอยู่กับท่านตลอดไป โลกมองไม่เห็นและไม่รู้จัก แต่ว่าเราจะรู้จักพระองค์ เราจะรู้จักกับพระองค์ ในกิจการพวกสาวกก็รอคอยใช่ไหมคะเราจะเห็นว่าในตอนกิจการเนี่ย พระเยซูคริสต์เสด็จขึ้นพอเอาใหม่นะคะพอพระเยซูคริสต์ฟื้นจากความตายพระองค์อยู่กับสาวก40วัน แล้วหลังจากนั้นพระเยซูเสด็จขึ้นสวรรค์ แล้ว50วันหลังจากที่พระเยซูฟื้นขึ้นจากความตายพวกสาวกได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์แสดงว่ามี10วัน ที่ เขารอคอย10วันที่ไม่มีใครสร้างวัฒนธรรมเลยว่างั้นเถอะ10วันที่เขาไม่ได้เห็นตัวอย่างของการสร้างวัฒนธรรมเลยแต่ว่าเมื่อถึงวันที่พระวิญญาณบริสุทธิ์มาเขาได้รับฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์เพราะเขารอเมื่อกี้นี้ทำไมเรานมัสการดิฉันพูดว่า รับเอารับเอา ดิฉันพูดว่าอย่าพลาดสิ่งนี้เลย เสียดาย มันไม่ได้มีสิ่งนี้เกิดขึ้นบ่อยๆในการที่เราประชุมนมัสการด้วยกันมันไม่ได้แบบทุกครั้งและถ้าท่านได้นั่งอยู่ที่นี่แล้วดิฉันก็อยากให้ท่านเนี่ยรับให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้อย่าปล่อยให้เวลามันเสียเปล่าไปแล้วบอกว่าฉันได้มาโบสถ์แล้วแต่ว่าคริสตจักรอยากจะให้ท่านนั้นได้รับการเจิมได้รับการสัมผัสจากพระเจ้าให้มีประสบการณ์กับพระเจ้าค่ะเพราะฉะนั้นสาวกรอคอยกลับมาที่ข้อพระคัมภีร์บอกว่าสาวกกำลังรอคอยอยู่การรอคอยคืออะไรการรอคอยคือการต้อนรับเหมือนกับการต้อนรับขอให้มาถ้าเรารอคอยใครสักคนที่สนามบินเพื่อเขาจะมาเราก็จะดีใจมากเมื่อเขามาถึง เราเคยบอกว่าเรารอคอยใครแต่ว่าเราบอกว่าบ้านฉันเตรียมบ้านไว้แล้วแล้วก็เพื่อนจะมาจากเมืองนอกแล้วฉันจะรอคอยเธอนะแต่ฉันก็ ไปเที่ยวต่างจังหวัด แล้วก็เปิดประตูบ้านทิ้งไว้ เพื่อนก็มาจากเมืองนอกแล้วก็เข้ามาอยู่ในบ้าน แล้วก็กลับไปประเทศเขาเราก็กลับมาบ้าน แล้วเราก็บอกว่าเพื่อนมาละ ประหลาดไหมคะ ประหลาดไหมนี่ประหลาดไหม ประหลาดเนอะฮะการที่เราต้อนรับหรือเราการที่เรารอคอยใครสักคนเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเราอยากจะใช้ชีวิตแล้วก็มีความสัมพันธ์อยู่กับเขา พระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์เนี่ย ต้องถามก่อนว่า ดิฉันจะพูดงี้ว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยเราคิดว่าพระองค์มีลักษณะอย่างไร ถ้าถามต้องถามเรื่องนี้ก่อนเพราะว่าดิฉันนึกสิ่งนี้ได้บนเครื่องบินตอนขากลับ แล้วดิฉันก็ แล้วถ้าเราพูดถึงพระเยซูคริสต์เราจะนึกถึงผู้ชายที่ใส่ชุดสีขาว และอาจจะมีหนวดเครา ดู น่าจะหล่อ นะเราจะนึกภาพพระองค์อย่างนั้นแล้วก็น่าจะดูเท่ดี หนุ่มๆหน่อย แล้วเราเมื่อเราพูดว่าเรานึกถึงพระเจ้าล่ะ เราลองค่อยๆคิดนะคะ พระเจ้าก็น่าจะมี ใส่ชุดขาวๆเหมือนกันมีแขนและขา และยืนอยู่ มองไม่เห็นหน้าใครคิดอย่างนี้บ้าง <laughs> ดิฉัน ทุกคนอาจจะวาดภาพไม่เหมือนกันนะคะแต่ว่าสำหรับดิฉันนะมักจะเป็นอย่างนี้และไม่มีหน้าเพราะมีแสงสว่างมากจนมองไม่เห็นหน้าพระเจ้าแล้วก็สว่างสว่างสว่างไปทั้งกายเลย ทีนี้ดิฉันถามว่าเมื่อท่านพูดถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์ท่านคิดว่าพระองค์จะวาดรูปพระองค์เป็นอย่างไร ดิฉันเคยคิดว่าพระองค์เป็นแสง ไม่รู้ว่าคนอื่นคิดอย่างนี้หรือเปล่ามีใครคิดอย่างนี้ไหมคะ เป็นแสงเป็นแบบเหมือนสว่างมา แล้วดิฉันก็ มีแต่มีเป็นอะไรสักอย่างอย่างเงี้ยกลมๆอ่ะแล้วก็มีแสงนี่คือพระวิญญาณบริสุทธิ์แต่ว่าเมื่อวานนี้ดิฉันได้รับการสำแดงจากพระเจ้าว่าไม่ใช่พระองค์ไม่ใช่ก้อนแสงและพระองค์ไม่ใช่ก้อนพลังงาน แต่พระองค์เป็นบุคคล พระคัมภีร์ถึงพูดว่า จะประทานผู้ช่วยอีกผู้หนึ่งเป็นผู้นะ ไม่ใช่พลังงานนะจะไม่ได้พลังประทานก้อนก้อนหนึ่ง หรือว่าไม่ได้ประทานพระองค์ไม่ได้บอกว่าจะประทานฤทธิเดชด้วยพระเยซูไม่ได้บอกว่าจะประทานฤทธิเดช แต่ว่าผู้นั้นมาพร้อมกับฤทธิเดชเราจึงได้รับฤทธิเดชเอเมนไหมคะพระวิญญาณบริสุทธิ์เพราะฉะนั้น ถ้าพระเจ้าบอกว่าเราสร้างเจ้าตามพระฉายาของเราก็คือว่าเราก็ต้องมีลักษณะเหมือนพระเจ้าซึ่งการมีลักษณะเหมือนพระเจ้าคืออะไรมีแขนและมีขาพระองค์เป็นแบบนี้แหละมีผมมีแขนมีขา และมีร่างกายของพระองค์เหมือนเราดิฉันพูดอย่างนี้ด้วยว่าพระองค์ไม่มีปีก เพราะว่าพระคัมภีร์พูดเลยว่าเมื่อทูตสวรรค์ลงมาที่โลกนี้เขาเห็นว่ามนุษย์สวยงามมาก อย่าคิดนะคะว่าการมีปีกนี่แปลว่าสวยนะเกะกะน่าดูเลยจริงไหมพระเจ้าพระองค์ไม่มีปีก และพระองค์ไม่ได้สร้างทูตสวรรค์ให้เหมือนพระองค์พระองค์กลับสร้างให้มีปีก เวลาที่เราเนี่ยอยากจะ สร้างหุ่นยนต์ที่ดีที่สุดเจ๋งที่สุดเราจะสร้างให้เป็นสัตว์หรือเป็นคน เป็นคน แล้วคนที่เขาสร้างหุ่นยนต์เก่งๆเขาอยากจะสร้างให้หน้าเหมือนใครมากที่สุด ก็เหมือนเขานั่นแหละ ก็เหมือนตัวเราแหละถ้าเราจะสมมติว่าเราเกิดจะปั้นตุ๊กตาบางอย่าง เราก็อยากจะปั้นให้เหมือนตัวเรา หรือถ้าตุ๊กตาตัวไหนที่เด็กชอบเล่นที่สุดตุ๊กตาคน ดิฉันกำลังจะพูดว่า พระเจ้าทรงรักเรามากพระองค์จึงทรงเลือกที่จะไม่ได้สร้างแมวให้หน้าตาเหมือนพระองค์หรือว่าลิงให้มีลักษณะเหมือนพระองค์หรือแม้กระทั่งทูตสวรรค์ก็ไม่ได้เป็นพระฉายของพระองค์แต่เราคือพระฉายของพระองค์ พระองค์รักเรามากพระองค์บอกว่าสิ่งที่ดีที่สุดต้องหน้าเหมือนฉัน และพระองค์จึงสร้างพระองค์จึงมีแขนและมีขาดังนั้นถ้าพระเจ้าพระองค์มีแขนมีขามีศีรษะมีร่างกายพระวิญญาณพระเยซูคริสต์เป็นแบบนั้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ต้องเป็นแบบนั้นดังนั้นพระองค์จึงเป็นบุคคล เวลาที่เราคิดถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์ดิฉันกำลังจะย้ำว่าอย่าลืมพระวิญญาณบริสุทธิ์ นี่คือสิ่งที่ดิฉันลืมบ่อยมากดิฉันคิดถึงพระเจ้าดิฉันคิดถึงพระเยซูคริสต์แต่ดิฉันก็ลืมไปว่ามีอีกคนหนึ่งที่คือพระวิญญาณบริสุทธิ์และทุกครั้งที่นึกถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์ดิฉันคิดถึงก้อนแสง ช่างรู้สึกว่าไม่มีชีวิตเลยแต่ว่าวันนี้ดิฉันอยากให้เราเปลี่ยนความคิดจิตใจใหม่ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์คือบุคคล บุคคลที่มีแขนและขาแบบนี้ พระองค์สามารถปลอบโยนเราได้พระองค์สามารถโอบกอดเราได้พระองค์สามารถหยิบความเจริญรุ่งเรืองมาให้เราได้พระองค์สามารถรักษาเราได้ผ่าตัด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 ใช่ไหมเอเมนไหมคะ และพระองค์สามารถทำให้เราคืนดีกับคนในครอบครัวได้โดยการ วันนี้สิพูดอย่างนี้สิบอกอย่างนี้สิ เพราะว่าพระองค์เป็นบุคคล และความที่พระองค์เป็นบุคคลนี่แหละพระองค์จึงมีบุคลิกท่าทางลักษณะและมีวัฒนธรรมและมีค่านิยมของพระองค์เองและทำให้เรามีนิสัยเหมือนเพื่อนของเราก็คือนิสัยเหมือนพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ แต่เป็นอย่างนี้ไหมเราทำอย่างนี้กับพระองค์หรือเปล่า เราบอกว่าเราอยากพูดภาษาอังกฤษเก่ง แล้วก็มีเพื่อนจากเมืองนอกมา เราก็รับเพื่อนจากเมืองนอกมาอยู่ในบ้านของเราคราวนี้เราบอกว่าเรา เชิญเพื่อนมาละเชิญเราเรียกเพื่อนมาในบ้านของเรา เพื่อนเป็นฝรั่งพูดภาษาไทยไม่ได้เลยเอาละฉันจะได้พูดภาษาอังกฤษกับเพื่อนแล้วฉันจะได้เรียนภาษาอังกฤษฉันต้องเก่งภาษาอังกฤษแน่นอนเพราะเพื่อนของฉันเนี่ยเป็นฝรั่ง 100% แต่พอเพื่อนมาถึงที่บ้านฉันก็พูดภาษาไทยกับเขา แล้วหลังจากนั้นฉันก็ไม่สนใจว่าเขาได้ยินหรือเปล่า แล้วพอเขาจะไปทำกับข้าวอาหารฝรั่งให้กินเราก็ปัดออกไปแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะทำอาหารไทย แล้วพอเขาจะพูดด้วยเป็นภาษาอังกฤษ เราก็ไม่ฟังเพราะเราฟังไม่รู้เรื่องเราไม่อยากฟังเพราะเราไม่สนใจแล้วเราก็ออกไปนอกบ้านเราก็เดินไปนู่นเดินไปนี่ ในที่สุดเพื่อนที่มาจากฝรั่งคนนี้ มีบทบาทกับเราไหมคะถามว่าผ่านไป1อาทิตย์ถ้าเราทำแบบนี้เราจะพูดภาษาอังกฤษได้ไหม ไม่ได้เลย ทำสปาเกตตี้ของเมืองนอกก็ยังไม่เป็นด้วยเพราะว่าไม่เคยให้โอกาสกับเพื่อนคนนี้ที่จะมีความสัมพันธ์กับเราเลยไม่เคยพูดคุยภาษาอังกฤษกับเขาเลยหรือพยายามที่จะพูดภาษาเดียวกับเขาเลยทั้งที่อยากจะพูดภาษาอังกฤษได้ทั้งที่อยากจะทำอาหารฝรั่งได้ ทั้งที่อยากจะมีนิสัยบางอย่างที่เหมือนเขาแต่ว่าไม่ยอมให้เขาออกความคิดเห็นใดทั้งสิ้น และไม่ยอมให้เขาทำให้ดูด้วยซ้ำ เราจะต้อง ให้โอกาสพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราจะต้องอย่างแรกเลยดิฉันคิดว่าเราจะต้องจำให้ได้ว่าเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราต้องจำให้ได้ว่าเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์ แล้วหลังจากนั้นและเมื่อเราจำได้ภาพของพระองค์จะต้องเป็นบุคคล ให้เราลองหลับตาดูนะคะ แล้วก็คิดแล้วก็บอกว่าขอบคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พระองค์อยู่กับลูก ขอบคุณที่พระองค์ไปกับลูก ขอบคุณที่พระองค์มีแขนและมีขา ขอบคุณที่พระองค์ช่วยเหลือลูกได้ทุกอย่าง พระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะ พระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่กับเราพระคัมภีร์บอกว่าจริงๆแล้วเราได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่แล้วเมื่อเรามาเชื่อพระเจ้าปุ๊บวิญญาณเราได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่และเรามีผู้ช่วยแถมมาด้วยคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ เป็นของแถมที่มีค่ามาก พระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับเราอยู่แล้วเหมือนเพื่อนฝรั่งที่มาอยู่ที่บ้านของเรา เหลือแต่ว่าเราให้โอกาสที่จะมีความสัมพันธ์กับเพื่อนคนนั้นเพื่อที่เขาจะได้สอนเราในสิ่งที่เขาเป็นหรือเปล่า เราให้โอกาสเขาสอนเราไหมเราให้โอกาสเรียนรู้ชีวิตของเขาเพื่อเขาจะได้นำวัฒนธรรมของเขามาให้เราหรือเปล่า นึกภาพออกนะคะ เราต้องให้โอกาสพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พระองค์จะ พูดที่พระองค์จะสำแดงที่พระองค์จะมีความสัมพันธ์ที่พระองค์จะทำท่าทำและแสดงบางอย่าง เราได้เห็นว่าหญิงตกโลหิตเมื่อเขาไปสัมผัสพระเยซูคริสต์เป็นไงคะ เขาก็หายเลยใช่ไหมพระเยซูคริสต์ทำอะไรหรือเปล่าเปล่านะคะ มีอยู่ครั้งหนึ่งในกิจการบทที่5พูดว่าเมื่อเปโตรไปประกาศและเขาเดินอยู่ เงาของเปโตรก็ทอดไปโดนผู้คนแล้วเขาก็ได้รับการรักษาให้หาย เปโตรทำอะไรหรือเปล่าเปล่า แล้วก็มีครั้งหนึ่งที่ผ้าเช็ดหน้าของเปาโล ถูกเอาไปวางไว้บนคนป่วยและคนเจ็บป่วยนั้นก็หาย เปาโลทำอะไรหรือเปล่าเปล่าเปาโลไม่ได้ทำอะไรเลย เราเห็นไหมว่าเมื่อเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในเรา และพระคัมภีร์พูดตอนที่พระเยซูตอนที่หญิงตกโลหิตมาจับพระเยซูนะคะพระองค์พูดว่าเรารู้สึกว่ามีฤทธิ์ซ่านออกจากตัวเรา คำนี้สำคัญมากเลยฤทธิ์ซ่านออกจากตัวเราฤทธิ์เดชของพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับเราแล้วฤทธิ์เดชก็อยู่กับเราแล้วแต่มันไม่ซ่าน มันต้องซ่านมันต้องซ่านออกจากเรามันต้องซ่านออกจากเราออกไปแล้วการอัศจรรย์ก็มาเอง หลายครั้งเราไม่ต้องอธิษฐานด้วยซ้ำว่าเมื่อเราเข้าไปที่นี่ขอให้ทุกคนโปรดปรานเราแต่เมื่อเราเดินไปถึงเอ๊ะทำไมมีคนคอยจัดแจงข้าวของให้พนักงานช่วยเหลืออย่างดีเคยเป็นไหมคะ เคยเป็นไหมว่าเดินเข้าไปในร้านขายของแล้วตอนแรกก็ร้านนั้นก็ไม่มีคนซื้อเลยแต่พอเดินเข้าไปสักพักหนึ่งทำไมคนมาลุมเต็มไปหมดตรงฉันไม่ได้ซื้อของเลย เคยเป็นไหมคะ ก็นั่นแหละพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับเรา และความโปรดปรานของพระเจ้าก็มาร้านมันก็เปลี่ยนบรรยากาศไปเรียบร้อยเลยนั้นทุกคนก็เข้ามา บรรยากาศก็มาพร้อมกับวัฒนธรรมแล้วก็ความแล้วก็ค่านิยมทุกๆอย่างเหมือนกับการที่เราเนี่ยเหมือนกับบางคนเพื่อนบางคนเข้ามาวงแตก ก็บรรยากาศใช่ไหมหรือเพื่อนบางคนเดินเข้ามา แค่คนเดียวแต่เขาคนนี้เป็นคนสนุกหรืออะไรก็ไม่รู้แต่ว่าทำให้ทั้งห้องเนี่ยโอ้โหมีความสุขจังเลย นั่นก็คือบรรยากาศที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ใส่ไว้ในเราแล้วมันฤทธิ์มันซ่านออกมาพระคัมภีร์ถึงบอกว่าซ่านออกมาแล้วหญิงตกโลหิตก็หายเลยซ่านออกมาแล้ว คนที่เปโตรเงาไปโดนก็หายเลย คนที่โดนผ้าเช็ดหน้าคิดดูซ่านขนาดไปถึงผ้าเช็ดหน้าแล้วผ้าเช็ดหน้าก็ยังมีฤทธิ์เดชของพระเจ้าอยู่ฤทธิ์เดชของพระเจ้าก็สำแดง ผ้าเช็ดหน้าอัศจรรย์หรือเปล่าไม่ใช่แต่ว่าฤทธิ์เดชของพระเจ้าแผ่ซ่านออกไป ดังนั้นเราเองก็เหมือนกันถ้าเรายอมให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานอยู่ในเรา และเคลื่อนไหวในเราเราต้องรู้ก่อนว่าเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์และเราก็พูดคุยและมีความสัมพันธ์กับพระวิญญาณบริสุทธิ์ฤทธิ์เดชของพระองค์ก็จะซ่านออกไปเมื่อเราเดินเข้าไปในที่ทำงานเป็นไงคะเจ้านายก็โปรดปรานเราเป็นพิเศษเอเมนไหมคะ เมื่อฤทธิเดชมามันก็หายโรคเอง เมื่อเรายอมให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ซ่านในเราสามีก็รักเรา ภรรยาก็เป็นภรรยาที่ดีขึ้นมาทันที จัดเตรียมข้าวของรักเราเป็นพิเศษลูกๆของเราก็ไม่เกเรเชื่อฟังทันที หลายครั้งเนี่ยเราไม่ต้องอธิษฐานด้วยซ้ำ ถ้าเรายอมให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ซ่านออกไป ถ้าเราให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ซ่านออกไปอาการที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ซ่านออกมาก็คืออาการเดียวกับการที่วัฒนธรรมและแผ่นดินสวรรค์นั้นลงมาตั้งอยู่ในชีวิตของเรา ถ้าเรายอมให้พระวิญญาณสำแดงแผ่นดินสวรรค์ก็หมายความว่าแผ่นดินสวรรค์นั้นมาตั้งอยู่ทุกคนเข้าใจนะคะ ถ้าเราให้ความสำคัญพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์คือทูตมาจากพระองค์คือตัวแทนของพระเจ้าไม่ฉันพูดอย่างนี้พระองค์คือพระวิญญาณของพระเจ้า ดังนั้นพระองค์จึงมีความเป็นพระเจ้า 100% และถ้าเราจะเรียนรู้วัฒนธรรมของอาณาจักรสวรรค์ได้จากใครแล้วก็ต้องเป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์เอเมนไหมคะ เอเมนนะคะ ดังนั้นให้เราต้อนรับพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะ ดิฉันอยากให้ดูข้อพระคัมภีร์ลูกาบทที่22ข้อ28ท่านทั้งหลายเป็นคนที่อยู่กับเราในเวลาที่เราถูกทดลอง พระบิดาจะทรงจัดเตรียมและทรงมอบอาณาจักรให้แก่เราอย่างไรเราก็จัดเตรียมและมอบให้แก่ท่านเหมือนกันเอเมนไหมคะ เอเมนนะคะเพื่อที่ท่านทั้งหลายจะได้กินและดื่มที่โต๊ะของเราในอาณาจักรของเรา ดิฉัน จบคำเทศนาอันนี้ด้วยคำว่ากินและดื่ม เวลาที่ท่านไปประเทศไหนเนี่ยท่านก็ต้องกินอาหารของเขาถึงจะรู้ว่าเขาเป็นแบบไหนใช่ไหม เราจะเอาอาหารไทยห่อไปชิมที่ประเทศฝรั่งเศสดีไหมเวลาไปเที่ยวฝรั่งเศสเราต้องกินอาหารฝรั่งเศส เราจะต้องดื่มเครื่องดื่มของเขากาแฟหรืออะไรก็ได้ เราจะต้องชิมอาหารและการกินและดื่มเป็นการทำให้เรารู้ว่าเขามีวัฒนธรรมอย่างไร ใช่ไหม เพราะฉะนั้นพระเยซูถึงพูดว่าให้กินและดื่ม ในโต๊ะของเราในอาณาจักรของเราเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าพระองค์เป็นอย่างไร ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ พระบิดาเจ้าลูกขอบคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำของพระองค์ ขอบคุณพระองค์สำหรับการเจิมของพระองค์ในวันนี้ด้วยพระเยซูคริสต์พระวิญญาณบริสุทธิ์ขอบคุณสำหรับการเจิมของพระองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ วันนี้เราอยากจะกินและก็ดื่ม กินและดื่มในสิ่งที่พระองค์เป็น ให้มันเข้าไปในร่างกายของลูกและแผ่ซ่านออกไป ขอบคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พระองค์จะสอนลูกเป็นผู้ช่วยลูก ในนามพระเยซูคริสต์อาเมน